ไปต่อกันที่สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในวงการบันเทิงนะคะ ล่าสุดพี่เอ พศินพร้อมด้วยลูกชายอย่างน้องเลโก้ได้ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ซึ่งก็มีอดีตภรรยานะคะ อย่างคุณแตงกวาที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่างค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในไทยยังมีผู้ติดเชื้อสูงนะคะ ล่าสุดนักแสดงหนุ่มเอ พศินก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Instagram ส่วนตัว ว่าตนและลูกชายน้องเลโก้ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ผมขออนุญาตแจ้งข่าวครับ หลังจากทราบว่าได้ร่วมงานกับผู้มีปัจจัยเสี่ยงสูง ผมได้ไปทำการตรวจหาเชื้อโควิด ด้วยวิธี RT-PCR แล้วพบเชื้อนะคะ ซึ่งผมก็ได้แจ้งทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วครับ และก็ขออภัยผู้ที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงงานที่ต้องเลื่อนออกไปก่อนด้วยนะครับ ส่วนน้องเลโก้ลูกชายก็มีอาการหลังจากนั้น พอทราบผลจากโรงพยาบาลว่าปลอดภัยเชื้อไม่ลงปอดนะคะ เราก็เลือกที่จะกลับมา home isolation ที่บ้านกันครับ เพราะว่าอบอุ่น สะดวกปลอดภัย แต่ต้องศึกษาข้อมูลการปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง ร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานตามธรรมชาติขึ้นมา เสมือนว่าได้รับวัคซีน booster ดีๆ โดยตอนนี้ก็ได้แตงกวานะคะ อดีตภรรยาที่คอยดูแลเป็นอย่างดีค่ะ